ทุกคนครับ ทุกคน เคยเชื่อเรื่อง ดวงไหมครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ไม่เชื่อเรื่องดวงนะฮะ ผมเชื่อแค่ว่าทำอะไรไว้ก็ได้สิ่งนั้นนะครับ วันนี้นะครับ Destiny Girl นะครับ มีเกมมาใหม่นะครับ เขาเรียกว่าอีเวนต์ต่างหากไม่ใช่เกมนะครับ มีเวลาจำกัดอยู่ 2 วันนะครับ นั่นก็คือแมวนำโชคนะครับ หัวเราะมักมีความสุขนะครับ อารมณ์ประมาณว่า ถ้าหากเราใช้เพชร 888 ตรงหน้านี้นะครับ เราจะได้มากกว่าแน่นอนนะครับ ซึ่ง มีคอมเมนต์ หนึ่งบอกว่า มันเหมือนมันโดนล็อกไว้แล้วนะครับ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะโดนล็อกไว้จริงหรือเปล่านะครับ กดครั้งแรกไปเลยครับ เท่าไหร่เอ่ย อ่ะ 1,000 เหมือนโดนล็อกนะ เฮ้ย เรทมันไม่ต่างจากที่เขาพูดไว้เลยนะครับ ครั้งที่2 3,800ได้เหรอ โห เกินไปเปล่า ยังไงได้หรือเปล่า เท่าไหร่เอ่ย 4,000 นะครับ 4,600ยังไงต่อครับ เท่าไหร่ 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 ขอ 20,000 ได้ปะ ไม่ถึงนะครับ 10,000 เดียว อ่ะ ได้ 10,000 เดียวก็ 10,000 เดียวนะครับ ไอ้ normal ขี้อะไร ขี้งกว่ะ <laughs> นะครับ กับ มีตัวละครตัวใหม่นะครับ เข้ามานะครับ นั่นคือ น้องเมเดล เมเดนอะไรนี่แหละนะครับ ประมาณนี้แหละ น้องเขาชื่อประมาณนี้ ต้องโชว์ตลอดเลยใช่ไหมฮะ นะครับ น้องนี้เลยนะครับ น้องเดลแล้วกันนะครับ เรียกน้องเดลแล้วกันนะ เป็นตัวละครที่สามารถปลูกต้นไม้ได้เว้ย อารมณ์แบบ คือรักโลกอะฮะ แต่ว่าใช้หนังสือนะ หนังสือก็ทำมาจากต้นไม้นะ <laughs> เอาละครับ มีอยู่ 20 คัมภีร์นะครับ ไม่รู้ว่า 20 คัมภีร์จะได้น้องเลยหรือเปล่านะครับ น้องเป็นตัวละครที่ ไม่สามารถการันตีได้เองนะครับ นั่นก็แปลว่าเมื่อหากอารมณ์แบบ หากตู้นี้จบลง น้องจะเข้าไปในตู้ปกติ นะครับ อาจจะเข้าไปหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ เห็นเขาบอกมาอย่างนี้นะครับ ก็เราจะมากดก่อนเลยนะครับ เห็นเขาบอกว่ามันไม่ใช่ limited ด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะคนก็จะไม่น่าจะกดกันนะครับ แต่ว่าช่องเรากดนะครับ กดแล้วมาเล่นให้ดูนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ บ้านน้องมีต้นไม้กี่ต้นครับ ตัดทิ้งให้หมดเลยนะครับ แล้วมาเริ่มต้นใหม่กับพี่นะครับ นี่เป็นไง โอ้ม่วงปัดครับ เกินปุยมุ้ย อีกครั้งครับ10 ครั้ง ม่วงอีกแล้ว 3,000 เพชรโอ้เจ็บ หนักกว่าลาเซลอสอีกเอ้ยม่วงเอ้ย ทองผมว่าน่าจะได้นะครับ นะได้แล้วงั้นก็แปลว่า เหมือนมันล็อกไว้นะครับว่ายังไงยังไงอ่ะยังไงเราก็ต้องได้1ตัวแน่นอน นะครับเอามาเล่นประมาณนี้นะครับ ไหนหาน้องก่อนนะครับราคาที่ผมกดไปเมื่อกี้ผมกดไป3ครั้งนะครับแต่ว่าผมมีคัมภีร์อยู่20ม้วนนะครับก็เลย รอดไปเสียเพชรแค่ 3,000 นะครับแต่ถ้าหากไม่มีคัมภีร์นะครับเสียไปหนอ 9,000 เพชรครับ นะครับอัพก่อนนะ เอาละครับผมก็จะมาทดสอบนะครับใน บอสกิลแล้วกันนะครับมา ก็จะเอาตัวของลาเซลอสนะครับใน part ก่อนมาทดลองด้วยนะครับ ก็ลืมเล่นดูเลยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับลาเซลอสเป็นตัวละครที่อารมณ์เหมือนจับตายอะถ้าจับตายฆ่าได้ stack เพิ่มนะครับแต่ส่วนมากก็ ฆ่าเขาไม่ค่อยตายแล้วกัน เอาละครับผมเราก็จะประมาณนี้ทีมประมาณนี้นะครับให้โยจิฮิซึเมะแทงให้ก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ หลบไปตามระเบียบนะโกงจริงนะครับมาปลูกแล้วต้นไม้1ต้น คือน้องเขาจะสามารถปลูกต้นไม้ได้ใน พื้นที่ที่ว่างเท่านั้นนะครับอารมณ์ประมาณว่า ตายหมดเลยต้นไม้กู ไอ้นกเวรมึงเผาต้นไม้ ทำลายป่า เนี่ยก็เป็นคนไม่ดีอย่างนี้ไงนะครับ ยังไม่ได้ดูต้นไม้เติบโตเลยมึงก็เผาทิ้งซะแล้ว มันน่าจะปลูกต้นไม้ในบ้านเขานะคือถ้ามันปลูกต้นไม้ในบ้านเขาเนี่ยโยจิซึเมะอ่ะมันจะ warp ไม่ได้เว้ย เรามาทดลองอย่างนี้แล้วกันนะครับ ในบอสมันตายเร็วเกินไปเอาตัวนี้ แล้วก็ โยจิไหมลาเซ ย้ายไม่ได้วะ เท่านี้แล้วกัน พลังลบต่างกันมากนะครับ จะสู้ได้ไหมเนี่ย แล้วถ้าเอาตัวอื่นเพิ่มเข้าไปน่าจะมันกลัวว่ามันจะไม่เห็น skill อะ งั้นน่าจะเอาแค่นี้แหละนะครับ เพิ่มไหม ไม่เอาอะ ตัวนี้มันตีแรงนะครับกลัวว่ามันจะ ฆ่าเขาหมดเลย เท่านี้แหละนะครับ 4,300 นี่แหละ 43,000 นี่แหละประมาณนี้แหละ แพ้ช่างมันนะครับ ปลูกต้นไม้ก่อนเลยครับ ปลูกต้นครับ speed เร็วมากครับไม่รู้ว่า speed นี่เรียงจาก ที่เราเอาลงก่อนหรือเปล่าครับไม่รู้เหมือนกันนะ ต้นไม้นี่ก็แทงได้นะครับมีเหมือน อัตราต้านทานด้วยนะครับไม่รู้ว่าเพิ่มหลบหลีกหรือเปล่า ผมก็ลืมอ่านนะครับแต่แน่ๆนี่คือต้นไม้จะอึดขึ้นแน่นอนนะครับ นี่ครับ skill ก็จะเป็นการเหมือน warp เข้าไปแทงนะครับแล้วก็ถ้าหากศัตรูติด สถานะไฟน่าจะแทงเยอะขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเอาต้นไม้ไปแทงได้นะฮะ ยังไม่ใช้ ulti เลยนี่น้องใช้ ulti ให้ดูหน่อย อยากเห็นอะ ก็ปลูกแต่ต้นไม้อยู่อย่างเงี้ย ใช้ ulti ทีดีวะ โอ้ย ฆ่าแล้วฆ่าอีกเหรอ ulti ของมันจะเป็นการแบบประมาณว่า ผลิตผลนะฮะประมาณว่าสามารถสร้างผลไม้บนต้นไม้ได้3ผลนะครับ จะมีเชอร์รี่นะครับลูกท้อแล้วก็ส้มนะ ประมาณนี้ครับไม่ใช่ส้มเฮ้ยส้มมีแหละนะ ลูกมันคล้ายมะนาวนะอ่ะส้มนี่แหละครับประมาณ แล้วถ้า อารมณ์ประมาณว่าคนที่อยู่ใกล้ๆต้นไม้นะสามารถกินได้นะครับ กินได้ แล้วก็จะได้ stack ตามที่ต้นไม้นั้นบอกไว้นะครับอารมณ์แบบ ถ้าหากกิน สมมุตินะครับกินเชอร์รี่ก็จะพลังโจมตีเพิ่มขึ้นประมาณนี้นะครับถ้ากิน ลูกท้อก็ เพิ่ม HP ประมาณนี้นะครับ ก็แต่ว่าเล่นกับโยจิซึมิน่าจะไม่ได้นะครับเพราะว่าต้นไม้เต็มนะ มัน warp ไม่ได้มันหนีไม่ได้นะ คือถ้ามันหนีไปสิงต้นไม้ได้นี่มันก็โกงเกินไปนะฮะ นี่ครับแหมปลูกต้นไม้นะฮะเป็นคนรักสวนนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับแต่ ผมรู้สึกว่า monster เนี่ยมันไม่ตีน้องเดลเลยนะมันตีต้นไม้อะ หรือว่าน้องเดลจะไม่ตกเป็นเป้าหมาย ถ้ามีต้นไม้อยู่ อันนี้น่าคิดนะครับ แต่ผมว่าไม่น่าจะใช่หรอกครับ คือถ้าหากน้องเดลไม่ตกเป็นเป้าหมายนะมันเป็นตัวละครที่แท้ง ได้ดีเลยนะถ้ามันไม่ยอมตกเป็นเป้าหมายนะ เอาละครับทุกคนครับถ้าหากใครจะเปิดหานะครับก็ ขอให้ได้นะครับดาวเยอะๆแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ ไม่เปิดหานะครับก็ ขอให้ตู้ที่คุณต้องการนะครับมาเร็วๆขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายจ้า